เรียนดีมีความสุข สกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีหน้าที่ในการจัดส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ หรือการเรียนรู้รูปแบบอื่น เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และยกระดับการศึกษาของประชาชน ให้สามารถปรับตัวในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมและมีสมรรถนะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ สกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร บริหารงานโดย นายประมวลดอนอามาตย์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอดอนตาล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร ดำเนินงานภายใต้ปรัชญา คิดเป็นเน้นเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ ประชาชนอำเภอเมืองมุกดาหาร ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร มีบุคลากรจำนวน ยี่สิบแปด คนประกอบด้วย ผู้บริหารสกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สอง คน บรรณารักษ์ หนึ่ง คน ครูอาสาสมัครกศน.สาม คน ครูกศน.ตำบล สิบเอ็ด คน ครูสรช เก้า คน บรรณารักษ์อัตราจ้าง หนึ่ง คน พนักงานบริการ หนึ่ง คนผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดการเรียนรู้คู่คุณภาพ การดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบหก คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน การประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประถมศึกษาจำนวน สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบสาม คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้นักศึกษาสกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร โครงการค่ายลูกเสือสร้างสรรค์พัฒนาคุณภาพนักศึกษาสกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการสกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาดนักศึกษาสกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร โครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีมุกดาหาร โครงการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด สกร.มุกดาหารเกมส์ครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการการแข่งขันกีฬามหกรรมกีฬาสกร.เกมส์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ เจ็ด ระดับกลุ่มสนม โครงการการแข่งขันกีฬามหกรรมกีฬาสกร.เกมส์ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ เจ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น เน็ต โครงการจิตอาสาพัฒนาวัดและชุมชน สกรอำเภอเมืองมุกดาหาร โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สกรอำเภอเมืองมุกดาหาร โครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักศึกษาสกรอำเภอเมืองมุกดาหาร การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสถิติการเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดเก้าหนึ่ง ผลคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ สามสิบห้าจุดเก้าเก้า การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดมุกดาหาร ระหว่างวันที่ สองถึงสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสกรอำเภอเมืองมุกดาหาร สถิติการเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม การประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิดครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถิติการเข้าสอบคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหกห้า การศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน อาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง สกรอำเภอเมืองมุกดาหาร ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรดังนี้ การทำหมวกแฟชั่นจากต้นกก การจักสานหวดจากไม้ไผ่ การจักสานกระติบข้าวจากไม้ไผ่ การทำกระจาดไม้ไผ่ การทำกระบอกไม้ไผ่หวาย การทำคบไฟไม้ไผ่ การทำโคมไฟไม้ไผ่ การทำแจกันไม้ไผ่หวาย การทำฉลอมไม้ไผ่ การทำตะกร้าไม้ไผ่บุผ้า การทำที่รองแก้วไม้ไผ่หวาย การทำไม้กวาดมือเสือจากไม้ไผ่ การสานสุ่มไก่ ชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป การทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ การสานตะกร้าไม้ไผ่หวายลายสะพาน การสานตะกร้าไม้ไผ่หวาย การทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการการเรียนรู้สู่การดำเนินชีวิตด้วยกระบวนการเรียนรู้ชุมชน ณ ศาลาประชาคมบ้านนาคำหมู่หก ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมืองมุกดาหาร การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการพัฒนาสภาพแวดล้อมชุมชน ด้วยกระบวนการเรียนรู้ชุมชน ณ ศาลาประชาคม บ้านนาคำหมู่หก ตำบลผึ่งแดด และบ้านเหมืองบ่าหมู่สิบหก ตำบลคำอาหวน อำเภอเมืองมุกดาหาร การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ชุมชน ณ ศาลาประชาคมบ้านเหมืองบ่า หมู่สิบหก ตำบลคำอาหวน และบ้านนาคำหมู่หก ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมืองมุกดาหาร การศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยห้องสมุดประชาชนจังหวัดมุกดาหาร กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ร่วมกับสกรตำบล การขับเคลื่อนการจัดกระบวนการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ สกรตำบลคำอาหวน ดำเนินโครงการและร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลาประชาคมบ้านเหมืองบ่า หมู่ที่ สิบหก ตำบลคำอาฮวน อำเภอเมืองมุกดาหาร สกร.ตำบลผึ่งแดด ดำเนินการในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมบ้านนาคำหมู่ที่ หก ตำบลผึ่งแดด อำเภอเมืองมุกดาหาร การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติเป็นสถานศึกษาสีขาว ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวุฒิพลทัพธานี รองศึกษาธิการภาค สิบสี่ เป็นประธาน และบรรยายพิเศษณห้องประชุมสกร.อำเภอเมืองมุกดาหาร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองมุกดาหาร เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะขับเคลื่อนนโยบายต่างๆทางการศึกษา จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ หรือการเรียนรู้รูปแบบอื่น เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และยกระดับการศึกษาของประชาชน ให้สามารถปรับตัวในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม และมีสมรรถนะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่